สวัสดีครับพี่น้องสู่หูสู่คนกับผมต้อนรับสู่จ่าบอลคนกสินครับผมพี่น้องมือนี้ได้เป็นเมนูง่ายๆสำหรับจ่าบอลบ่ต้องอีหยังหลายครับผมยัดคำใหญ่ๆกับพ่อว่าซั่นว่ามื้อนี้ได้เป็นเมนูลูกชิ้นทอดข้างทางเฮานี่แหละพี่น้อง ผักกาดเฮาก็ได้เป็นผักสลัดเนาะอ่าเฮาก็เฮ็ด ผมปลูกเองครับผมสำหรับสลัดเนาะกับบักแตงเฮานี่แหละนี่บักแตง ซื้อมาจากตลาดเอ้าพี่น้องบ่ต้องอีหยังหลายครับผมแซ่บๆนำกันครับผม อืม อืม น้ำจิ้มผมราด โอ้ อืม เมนูง่ายๆแล้วพี่น้อง ลูกชิ้นทอดข้างทางล่ะหลังเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะ แวะซื้อ อืม สลัดผมปลูกเองครับพี่น้องเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจะถ่ายสู่เบิ่งเนาะเป็นสลัดเลี้ยงน้ำ บ่ได้ปลูกใส่ดินครับผมปลูกใส่น้ำเนาะ อืม อืม ส่วนมากตะกี้ตะกอนนะพี่น้องเนาะลูกชิ้นนี่สิขาย น้ำหนาโรงเรียนนะครับผมผมเลิกโรงเรียนมาผมต้องได้กินทุกมื้อครับผมลูกชิ้นเนาะเพิ่นมาทอดขายหนาโรงเรียนไม้ละห้าบาทสิบบาทครับพี่น้อง อืม อืม เมนูนี่ง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องเฮ็ดต้องหาอิหยังยากยากยากมากมายครับผมเราแต่มีเงินเนาะ <laughs> มีเงินบ่ได้ว่ามีเงินหลายดอกผม อ่าสิบบาทยี่สิบบาทก็ได้กินแล้วครับผมซื้อรถ อ่าเพิ่นมาขายบ่อึดบ่อยากครับผมมองได้ก็กินได้ครับผมอืม สิแซ่บ หรือจังใดก็ขึ้นอยู่ที่น้ำจิ้มครับผมรับรองเลยครับน้ำจิ้มร้านนี้ผมซื้อมากินดูแล้ว ผมคิดว่า เข้มข้นขนาดเลยเพิ่นเฮ็ดเนาะบ่รู้มันมีสูตรอีหยังจังใดเนาะ อืม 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 ลูกชิ้นฮอทดอกพี่น้อง อืม อืม ช่วงนี้กับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพี่น้อง เป็นฝนที่ตกซุมือซุเว้นนี่แหละอืม ไปเหตุการณ์เหตุงานก็ยากพี่น้องเอ้ย ขี่รถลงไปลงมือเปียกฝนครับผมขี่มอไซค์แข่งฝนไปเนาะอืม อืม อืม โอ้เหนียวตุยๆน้ำจิ้มเพิ่น อ่าครับพี่น้อง คลิปนี้ก็เป็น เมนูง่ายๆครับผมอืม ลูกชิ้นกินกับบักแตงนี่แหละพี่น้องอืมกินแบบบ้านๆเท่านี่แหละ แต่เล็กแต่น้อยครับผมเลือกโรงเรียนมากกับหนาโรงเรียนล่ะล่ะครับมีขายเนาะลูกชิ้นแบบนี้แหละครับผมใบละห้าบาทสิบบาทพี่น้อง เลือกซื้อสรรหามากินได้ครับผมสำหรับผมมื้อนี้ก็ อ่ามีเมนูประมาณนี้ครับผมง่ายๆบ่ต้องเฮ็ดหยังหลาย อ่าเดี๋ยวมื้ออื่นสิพาพี่น้องกินอีหยังหรือว่าเอาอีหยังมาโชว์สู่พี่น้องเบิ่งก็สิมาทายสู่พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับผมอืม เฮ็ดคลิปก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆจังซี่แหละครับพี่น้องเนาะจังไดก็ฝากผมในเด้อครับผมเพจจ่าบอลคนกสินอ่า ติกต๊อก จ่าบอลคนกสินแล้วก็ อ่า YouTube เนี่ยครับผมหลักๆที่เฮ็ดเนาะขอบพระคุณหลายๆเด้อครับสำหรับคลิปนี้ที่พี่น้องติดตามรับชมขอบพระคุณหลายๆครับผม